สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะวันนี้ฟิล์มนะคะจะมาแกะของขวัญที่พี่หงนะคะร้านSWANให้ฟิล์มเป็นของขวัญวันเกิดค่ะนี่นะคะ ขอบคุณพี่หงมากเลยนะคะที่ให้ของขวัญฟิล์มนี่กล่องใหญ่มากเลยนะคะแต่ข้างในฟิล์มลองยกดูมันเบามากแต่ว่าต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าข้างในคืออะไร คืออะไรเอ่ย คืออะไร แทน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  ได้สกูชี่เป็นซาลาเปานะคะของคิวตี้รุ่นใหม่ ได้2สีนะคะเป็นสีทองกับสีชมพูมุกนี่ขอบคุณพี่หงมากเลยนะคะ อุ๊ยฟิล์มชอบมากเลยอะ่ะเดี๋ยวฟิล์มนะคะจะให้เพื่อนๆนะคะดูทีละชิ้นค่ะนี่นะคะชิ้นนี้เป็นสีทองตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นสติกเกอร์นะคะเขียนว่า Cutie Creative ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวฟิล์มก็จะแกะออกมาให้เพื่อนดูค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแผ่นรองค่ะก็จะเขียนว่า Cutie Creative นะคะ นี่นะคะคือตัวสกุชี่ซาลาเปาค่ะก็จะเป็นสีทองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีลายเส้นเขียนว่า Cutie Creative ค่ะเดี๋ยวฟิล์มนะคะจะลองบีบดูค่ะ slow มากเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มนะคะก็จะแกะสีชมพูค่ะแล้วก็เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะให้เพื่อนๆดูแบบใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะแผ่นรองก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูมุกนะคะเป็นตัวหนังสือเหมือนกันนะคะด้านหลังก็จะเป็นลายเส้นเหมือนกันเดี๋ยวฟิล์มนะคะจะให้เพื่อนดูแบบใกล้ๆกันค่ะเดี๋ยวฟิล์มนะคะจะรีวิวให้เพื่อนๆดูกันแบบใกล้ๆเลยนะคะเป็นซาลาเปาสีทองก่อนนี่นะคะฟิล์มก็ให้เพื่อนๆดูแบบใกล้ๆแล้วนะคะสกูชี่ซาลาเปาที่จริงฟิล์มอยากได้มานานแล้วและคือพี่หงก็ให้มาเป็นของขวัญวันเกิดขอบคุณพี่หงมากเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะบีบให้เพื่อนๆดูกันค่ะ slow มากโอ้โห ตึ้ง slow มากเลยนะคะสีทองนะคะเป็นสีที่สวยมากแล้วก็ดูเงามากเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะลองหยิบขึ้นมาแล้วก็ขยำให้เพื่อนดูกันนะคะว่าจะ slow แค่ไหนเดี๋ยวฟิล์มนะคะก็จะขยำให้เพื่อนดูกันเลยค่ะ โอ้ slow มากเลยนะคะ slow มากเลยค่ะ นี่นะคะคือความ slow ฟิล์มนะคะชอบมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะให้เพื่อนๆนะคะ ดูสีชมพูแบบใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะสกูชี่ซาลาเปาสีชมพูมุกค่ะ โอ้ slow มากเลยนะคะ แต่ฟิล์มว่าเหมือนสีทองจะ slow กว่า เดี๋ยวฟิล์มนะคะ จะขยับให้เพื่อนดูกันค่ะ ก็ slow เหมือนกันนะคะ แต่ฟิล์มว่าสีทอง slow กว่านิดหน่อยสกุชี่ซาลาเปานะคะ เป็นสกุชี่ที่ฟิล์มชอบมากเลย น่ารักมากเลยนะคะ มีทั้งหมด4สี แต่ว่าฟิล์มได้เป็นสีทองกับสีชมพูมานะคะ เป็นสกุชี่ที่ slow มากเลยนะคะ สกุชี่ซาลาเปา cutie นะคะ ฟิล์มชอบมากเลยนะคะ ทั้งสองอัน เล่นสนุกมากเลยนะคะ ชิ้นก็พอดีกับมือเลย ขอบคุณพี่หงจากร้านSWANมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฟิล์มชอบมากเลยนะคะ ติดตามฟิล์มฟิลได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย